สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องการสร้าง Vector Based Model หรือแบบจำลองเวกเตอร์ เรื่องแรก เราทำการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาโดยตั้งชื่อว่า dam คลิกขวาครับ เลือก New เลือกโฟลเดอร์ จากนั้นตั้งว่า dam ตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้นำข้อมูล dam มาเปิด ข้อมูล dam จะอยู่ใน อาร์ ที อาร์ จี เอส ป่าสักนะครับ เอาข้อมูล dam มาเปิด พอได้ข้อมูล dam เสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการ buffer ให้เราไปที่ให้เราไปที่เครื่องมือ Geoprocessing แล้วเลือกข้อมูล Buffer ครับ จะได้หน้าต่าง Buffer ขึ้นมานะครับ ในช่อง Input Feature นะครับ ให้เราเลือก dam เข้ามาครับ ส่วนช่อง Output Feature นะครับ ให้เราตั้งชื่อนะครับตั้งชื่อครับ จากนั้นกดโอเคครับ ให้ Save ครับ และในช่อง Distance ให้เราใส่ข้อมูลนะครับ ข้อมูลความยาวที่เราจะตัดในที่นี้เราใส่ข้อมูล ห้าร้อย นะครับ หน่วยก็เลือกเป็นเมตรนะครับ จากนั้นกดโอเคได้เลยครับเสร็จแล้วนะครับ ข้อมูลที่เราทำ buffer ต่อไปให้เรานำข้อมูล เอ ห้าหนึ่งสามแปดหนึ่ง เอ ห้าหนึ่งสามแปดสาม เอ ห้าหนึ่งสามแปดสี่ และ เอ ห้าหนึ่งห้าสองสามเก้าสาม มาเปิดครับ ลากมาเปิดได้เลยครับพอเรานำข้อมูลมาเปิดเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการ merge ให้ไปที่เครื่องมือ Geoprocessing นะครับ แล้วเลือก Merge ครับ หน้าต่างเปิดขึ้นมานะครับ ให้เราทำการนำข้อมูลที่เราลากเข้ามาเมื่อกี้นะครับลากเข้ามาในช่อง Input นะครับ ช่อง Input เลือกข้อมูลเข้ามาเลยครับ ส่วนช่อง Output นะครับทำการตั้งชื่อครับ จากนั้นกด Save ครับ กด Yes ได้เลยครับ เอ้ย กดโอเคได้เลยครับ ข้อมูลเมิร์จเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปให้เราลบชั้นข้อมูลที่เราลากเข้ามาเมื่อกี้ออกไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ พอเรา remove เสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปคลิกขวาข้อมูลที่เราเมิร์จมาเมื่อกี้นะครับ เลือกที่ Open Attribute เพื่อดูตารางรายละเอียดนะครับ Open Attribute ครับ นี่คือรายละเอียดของข้อมูลนะครับ ต่อไปให้เรานำข้อมูลตาราง แอล ยู ตามมานะครับ ที่อยู่ในโฟลเดอร์ call มาเปิดนะครับ โฟลเดอร์ call จะอยู่ในปราสาทนะครับ ให้เราเลือก แอล ยู ตามมาเปิดได้เลยครับ เสร็จแล้วให้เราไปคลิกขวาเลือก Open นะครับ ข้อมูลตามคือ แอล ยู ตามนะครับ คือคือข้อมูลบอกว่าพื้นที่นี้อยู่ตำบลอันนี้อยู่ตำบลนี้นะครับ จากนั้นให้ไปที่ตารางแอดมินนะครับ จากนั้นไปที่ Table Option นะครับ เลือก Join and Relate นะครับ เลือก Join ครับ จากนั้นช่องที่หนึ่งนะครับ ให้เราเลือก M A D M I D นะครับ A D M I D ส่วนอันที่สองนะครับ ช่องที่สองมันจะขึ้นให้เราเลยนะครับ L U ตามนะครับ ให้เราเลือกตามนั้น ส่วนช่องที่สามให้เราเลือก A D M I D นะครับ แต่ในที่นี้มันขึ้นมาให้แล้วก็แล้วนะครับ จากนั้นกดโอเคได้เลยครับ ให้เราไปดูข้อมูลที่ตาข้อมูลแอดมินครับ ในนี้ก็จะเป็นข้อมูลตำบลโผล่ขึ้นมานะครับ เหมือนเดิมครับ ต่อไปให้เรานำข้อมูล lum นะครับ ที่อยู่ในโฟลเดอร์ call มาเปิดครับ ลากมาเปิดได้เลยครับ จากนั้นไปคลิกขวาที่ lum นะครับ เพื่อเลือก Open ครับ lum นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลของขอบเขตอำเภอนะครับ ไปที่ตาราง admin เหมือนเดิมครับ ไปเลือกที่ Table Option ครับ เลือก Join and Relate ครับ เลือก Join เหมือนเดิมครับ ช่องที่หนึ่งนะครับ ให้เราเลือก A M P I D นะครับ A M P I D ส่วนช่องที่สองมันจะขึ้น L U M ให้เรานะครับ L U A M D ให้เราครับ ส่วนช่องที่สามให้เราเลือก L M A M P I D นะครับ จากนั้นก็กดโอเคได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ข้อมูลอำเภอก็จะไม่อยู่ในตารางแอดมินเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปให้เรานำข้อมูล L U P L V ที่อยู่ในโฟลเดอร์ call มาเปิดนะครับ จากนั้นไปคลิกขวาที่ข้อมูล L U P L V นะครับ เลือก Open ครับ ข้อมูล L U P L V นะครับ คือข้อมูลขอบเขตจังหวัดนะครับ ให้เราไปที่ตารางแอดมินเหมือนเดิมครับ จากนั้นไปที่ Table Option ครับ เลือก Join and Relate ครับ เลือก Join ครับส่วนช่องที่หนึ่งนะครับ ให้เราเลือก P L V I D นะครับ ส่วนช่องที่สองมันจะขึ้น L U P L V ให้เรานะครับ ช่องที่สามก็เลือก P L V I D นะครับเหมือนเดิมครับ จากนั้นกดโอเคได้เลยครับ เราก็ไปดูว่าข้อมูลขึ้นมาไหมครับ อ่า ข้อมูลขึ้นมานะครับ ข้อมูลจังหวัดก็จะขึ้นมา จากนั้นเราทำการปิดหน้าต่าง Table ออกได้เลยครับ ต่อไปเราจะทำการตัดข้อมูลนะครับ ให้เราไปที่ Geo Processing นะครับ เลือกคลิปครับ ในช่อง ในช่อง Input Feature นะครับ ให้เราเลือกข้อมูล Admin ครับ ส่วนช่อง Output Feature นะครับ ให้เราเลือก แอป ห้าร้อยครับ จากนั้นก็ทำการตั้งชื่อครับ กด Save ครับ กดโอเคได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ข้อมูลที่เราตัดมาเมื่อกี้นะครับ นี่คือข้อมูลที่เราตัดมาเมื่อกี้นะครับ ต่อไปให้เรานำข้อมูล ไอ ห้าหนึ่งสามแปดหนึ่ง ไอ ห้าหนึ่งสามแปดสาม ไอ ห้าหนึ่งสามแปดสี่ ไอ ห้าสองสามเก้าสาม มาเปิดนะครับ พอเรานำข้อมูลมาเปิดเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการ merge ให้เราไปที่ Geo Processing นะครับ เลือก Merge ครับ ในช่อง Input นะครับ ให้เรานำข้อมูลที่เรานำเข้ามาเมื่อกี้เข้ามาเลยครับ ส่วนช่อง Output นะครับ ทำการตั้งชื่อครับ จากนั้นกด Save ได้เลยครับ จากนั้นกดโอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ ข้อมูลที่เราเหมือนเมื่อกี้นะครับ จากนั้นให้เราทำการลบข้อมูลที่เราลากมาตั้งแต่แรกครับ ลบออกได้เลยครับ ให้เราคลิกขวาที่ข้อมูล แอล ยู นะครับ เลือก Open Attribute ครับ เพื่อเปิดดูรายละเอียดของข้อมูลนะครับ จากนั้นให้เรานำข้อมูล แอล ยู code ที่อยู่ในขอ แอล ยู code ที่อยู่ในโค้ดมาเปิดนะครับ ลากมาเปิดได้เลยครับ จากนั้นไปคลิกขวา L U Code ครับ เลือก Open ครับ เสร็จแล้วนะครับ L U Code ก็จะเป็นข้อมูลการใช้ประโยชน์ที่ดินนะครับ จากนั้นไปคลิก L U เหมือนเดิมครับ ให้ไปเลือก Table Option เหมือนเดิมครับ เลือก Join and Relate ครับ เลือก Join ครับ ในช่องที่หนึ่งนะครับ ให้เราเลือก L U Code ครับ ส่วนช่องที่สองมันไม่ได้เลือกให้เรานะครับ เราก็เข้าไปเลือกเองนะครับ L U Code ส่วนช่องที่สามก็ L U Code เหมือนเดิมครับ จากนั้นกดโอเคได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ข้อมูลก็จะเข้ามาอยู่ในนี้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ปิดตารางนี้ออกไปได้เลยครับ ต่อไปเราจะทำการตัดข้อมูลนะครับ ให้ไปที่ Geoprocessing นะครับ เลือกคลิปครับ ในช่อง Input นะครับ ให้เราเลือก L U เข้ามาครับ ส่วนช่องที่สองให้เลือก Admin ห้าร้อยครับ จากนั้นก็ทำการตั้งชื่อครับ กดเซฟได้เลยครับ จากนั้นก็กดโอเคเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ข้อมูลที่เราตัดมา จากนั้นก็ทำการ remove ข้อมูล L U ออกได้เลยครับ อ่า ออกแล้วเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปให้เราทำการ union นะครับ ไปที่ Geoprocessing เหมือนเดิมครับ เลือก Union ครับ ในช่อง Input Feature นะครับ ให้เราเลือกข้อมูล L U ที่เราตัดมาเมื่อกี้นะครับ L U ห้าร้อย กับ Admin ห้าร้อย นะคะ จากนั้นตั้งชื่อครับ Final ครับ กด Save ครับ กดโอเคได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ข้อมูลที่เราทำการ union นะครับ จากนั้นให้เราไปเปิดข้อมูลที่เรา union เมื่อกี้นะครับ เปิดตาราง Open Attribute ครับ คลิกขวาครับ เลือก Open Attribute Table ครับ ในนี้ก็จะปรากฏ field ที่เราทำการ merge ตั้งแต่แรกนะครับ เข้ามาอยู่รวมกันหมดเลยครับ ทุกอย่างครับ ข้อมูลอำเภอจังหวัด การใช้ที่ดิน จากนั้นให้เราไปทำการสร้าง field ใหม่นะ field ขึ้นมาใหม่นะครับ ไปที่ Table Option ครับ เลือก Add Field ครับ ช่อง Name ตั้งชื่อว่า Area ครับ ช่อง Type นะครับ เลือกเป็น Float ครับ Precision นะครับ ยี่สิบ ครับ ส่วน Score ใส่สองครับ จากนั้นกดโอเคได้เลยครับ ช่องสุดท้ายก็จะเป็นช่องที่เรา add field ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้ไปคลิกที่หัวข้อ Area ครับ คลิก คลิกขวาครับ เลือก Calculate Geometry ครับ กด Yes ได้เลยครับ ในนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนค่าใดๆนะครับ จากนั้นกดโอเคได้เลยครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ข้อมูลค่าตัวเลขก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นให้เราไปเปิดโปรแกรม Excel ขึ้นมาครับ เปิดข้อมูล Excel ขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นไปที่แฟ้มครับ เลือกเปิดครับ ไปที่โฟลเดอร์ที่เราตั้งชื่อไว้นะครับ อ่าพอเปิดมาเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปเลือกข้อมูลที่เราเซฟเมื่อกี้ชื่อว่า final นะครับนามสกุล dot dpf นะครับ final dot dpf แป๊บหนึ่งนะครับ ไปหาข้อมูลเปิดก่อน final dot dpf นะครับจากนั้นกดเปิดได้เลยครับ ข้อมูล Final นะครับ ที่เราทำในโปรแกรม ArcGIS ก็จะมาปรากฏขึ้นในโปรแกรม Excel นะครับ จากนั้นให้เรากด ตรงนี้นะครับ ไปที่แทรกครับ เลือก Pivot Table นะครับ จากนั้น หน้าต่าง Pivot มาแล้วนะครับ จากนั้นกดโอเคได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ช่องซ้ายมือก็จะปรากฏ จะปรากฏช่องซ้ายมือ เอ้ย ขวามือนะครับ จากนั้นให้เราไปติ๊กหน้าข้อมูลนะครับ L U P R V underscore P R V หนึ่งครับ ต่อไปเลือก L U A M P เลือก A M P หนึ่งครับ เลือก L U T M L U ต่ำ underscore T M V ครับ เลือก L U close A S S ครับ แล้วก็เลือก area ครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะปรากฏข้อมูลที่เราเพิ่มขึ้นที่เราติ๊กทางขวานะครับ ก็จะปรากฏขึ้นเสร็จแล้วนะครับ ข้อมูลที่ปรากฏขึ้นนี้เราสามารถบันทึกและเอาไปใช้งานได้ประโยชน์ในด้านต่างๆได้นะครับ กลุ่มของผมขอการจบนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ